ฮะ
ใจเหรอ
ไหน
อย่าบอกนะว่าเป็นคนรักองค์สนธยา
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะพอมันรู้ว่าพงจะต้องแต่งงานกับแฟนมันก็เลยอยากตายอยากตายอยู่เนี่ย
แล้วไม่บอกเราให้รู้ตัวก่อนนะ
ไม่กล้าบอกเดี๋ยวมีทะเลาะกัน
สาระไหน
ทะเลาะกัน
ลิ้นเลิ้นพังหมดแล้วนะแล้วเอาไงเนี่ย
เอามาจากไหนอะ
หยิบมาจากมือ
เอาไปคืนที่เก่าเลย
ทำไมอะ
ตื่นมาหาไม่เจอได้หาวแต่หา
ต้องคืนด้วย
อยากเดี๋ยวมันอยาก
เห็นไหม เพราะว่าเรื่องแบบนี้ไม่บอกกันน่ะขอโทษนะเพื่อน
โอ้ราชบุตร ขอถวายบังคมด้วยไหมคะ
หลอกพวกเรายังมีหน้ามาหาพวกเราอีกทำไมจะจับไปฆ่าหรือไงหรือไงล่ะฮะ
ใจเย็นๆก่อนไหมคะฟังเหตุผลของหม่อมฉันก่อนที่หม่อมฉันมาที่นี่หม่อมฉันจะมาช่วย จะมาปล่อยพระองค์กลับสุโขทัยยังไงนะเบคะ
จะพูดจริงเหรอ
หม่อมฉันพูดจริงๆรีบไปก่อนที่จะมีทหารมาเห็นเข้าไหมคะ
เฮ้ย เอางี้ ปลุกก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เฮ้ย
แน่ใจนะ
ไปเถอะไหมคะ
ไม่มีใครตามมานะ
เพื่อน
อย่า
เดี๋ยวรอก่อน
สุริยา
ลุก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 
ตื่น
สนธยา
มีคนมาช่วยมึงแล้วเนี่ยเร็ว
ใครมาช่วยอ่ะ
เอาหน้าไม่ต้องรู้หรอกตื่นก่อนเร็วรีบหนี
ลุกเร็ว
ลุก
เออ
เร็ว
เออแป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเวทีต้องไปเดี๋ยวเวทีต้องไประยองแล้วก็
เพื่อนหนีก่อนเร็ว มึงไปตั้งด้วยเหรอ
ไปด้วย
โอ้ย
รับจ็อบรับจ็อบ
เดี๋ยวกูไปด้วย
ใครมาช่วยอ่ะ
ฮะ
ใครมาช่วยไปไหนอีก
มึงมันเร็วๆเข้า
กลับสุโขทัยเร็วรีบหนี
ไป
ไปไปดวงใจ ย้ายที่กันแล้วดวงใจ
เฮ้ย
เร็ววะ
เฮ้ย
โอ้โหรอก่อนรอก่อน
นะคะ
ดวงใจ
ฮะ
ดวงใจ
หาอะไรอ่ะ
ดวงใจ
อะไร
ดวงใจดวงใจ
ไหนเล่า
ดวงใจ ดวงใจ เฮ้ยดวงใจอ่ะ
แหม นี่กล่องดวงใจกู
ดวงใจหนีไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
สนธยา
โอ้โห
ดวงใจจะไปไหนกลับมานี่ก่อน
ดวงใจมึงอยู่นี่
ไปเร็วรีบหนีก่อนเดี๋ยวไม่ทันแล้ว
รีบไป
ไปเร็ว
เร็ว
เฮ้ยมีคนมา
ไปช่วยราชบุตรก่อนไหม
ตายแล้วทุกคนหนีตัวรอดไปเจอหน้าประตูเมืองไปเร็ว
ไอ้ยอดระวัง
อ้าวเย้
เอาละครับมัวไปหมด